สวัสดีครับพี่น้องครับสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจรถแห่ซองดูฮีมิวสิกอย่างเป็นทางการนะครับไม่เคยอัพคลิปลงเลยคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ใดที่มีงานบุญงานบวชนะครับงานขึ้นบ้านใหม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมงมหาเมียหน่อยก้อยกับปอมกานะครับงานการกุศลงานกฐินนะครับอยากได้รถแห่ซองดูฮีมิวสิกไปงานอยากได้รถแห่ซองดูฮีมิวสิกไปแสดงในงานของท่านนะครับสามารถติดตามติดต่อได้ที่เพจเพจนี้เนาะครับเนาะและนี่ก็คืองานที่สองของมือนี้นะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดมีนาคมเป็นมืองานครับบุญเดือนสามหลายหมู่บ้านจัดงานบุญเดือนสามทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำบุญบวชจ้างรถแห่ผมไปวันนี้รถแห่เราวิ่งสองงานครับและนี่คือนาทีระทึกในงานที่สองนะครับผู้ใดที่รับชมอยู่ต้องบอกเลยว่านาทีระทึกครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปบ้านคันไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเป็นงานที่สองที่เฮาแห่แล้วจากจังหวัดอำนาจเจริญวังหันอำเภอปทุมราชวงศานะครับงานที่สองนี้เราเลทเจ้าภาพมาหนึ่งชั่วโมงเนื่องจากว่าเจ้าภาพเพิ่นมากหลายนะครับอยากให้รถไอ้ซ่องนี่มาแห่ให้ได้ไปบ่แต่ตอนแรกเราก็ปฏิเสธไปนะครับว่าเอ้ยมันอาจจะแล่นบ่ทันเด้อครับเพราะว่าระยะทางมันก็ไกลเติบกะเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังตอนนี้จะห้าโมงแล้วนะครับเรามาลุ้นว่ารถแห่ซองดูฮีมิวสิกจะไปทันห้าโมงหรือไม่นะครับตอนนี้ออกจากอำเภอปาติวจังหวัดยโสธรนี่คือนะครับหน้างานของรถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับผมนี่คือนะครับความเร่งรีบนะครับในธุรกิจบันเทิงของเราอยากไปพ้อเจ้าภาพเร็วๆต้องฟ้าวกันในจักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่ากันเจ้าภาพกระทาผมในเด้อมาฮอดแล้วครับผมพี่น้องครับ อ่าป้าดกว่าสิมาฮอดครับผม อันนี้เดินทางมาเรียบร้อยนะครับงานเลททางคณะเจ้าภาพ ใส่เวลาด่วนจีสวัสดีครับรอนานไหมครับ ฮะ
รอแบบ
รอแบบนานเลยแต่ก็ต้องรอ
รอแบบนั้น ก็ต้องรอเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> อ่ารอแบบด่วนแต่ก็ต้องรอนะครับวันนี้เราแห่งานสองอยู่ที่ จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้งานบุญครับพี่น้องนะครับรถแห่ทำเวลาได้เต็มที่ นะครับผม อันนี้แห่เอาสีแห่ไปทางไหนครับ
ค่ะอ่าอ่าเขาที่เขาวัดก่อนค่ะตั้งวัดวัดวัดแมน
อ๋อสิเขาวัดก่อนเนาะ โอเคงานบวชเป็นบ่
ใช่ค่ะ
อันนี้เจ้าภาพเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นหยังคือใส่รถแห่ซ่องดูฮีครับ
โอ้ใจมันรักไงพี่ค่ะแก้ว
นี่ แก้ว <laughs> โอเคครับอ่ะขอให้มีความสุขเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันบนรถแห่นะครับผมขอบคุณเจ้าภาพนะครับอันนี้บ้านยังก็ครับ
ขั้นใดใหญ่ค่ะ
ยังก็
ขั้นใดใหญ่
ขั้นใดใหญ่นะครับเจ้าภาพขั้นใดใหญ่ครับ สุดยอดระบบเสียงแน่นอนนะครับเจ้าภาพบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมมามามารูปละยี่สิบเด้อ นะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะมา โอเคครับขอบคุณครับ นี่ถึงบ้านเจ้าภาพเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งของตั้งหยังจักข้าวหนึ่งนะครับ จังสิได้ เอ่อทำการแสดงเนาะครับเนาะเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ ถาดนพ่อสมควรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาครับ
โอ้ยเมีย ถ่ายรูปนะคะแป๊บนึง
ครับมา ครับ
เมียเจ้าคือบ่ได้มาคนละ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเครื่องเลย
รถแห่ซองดูฮีมิวสิก สำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านหนองแคนใหญ่ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษประสานงานศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก ห้า ห้า บริหารงานโดยซองดูฮีแก้ว ผมเองผมเอง ผมเองครับผม วัยรุ่นส่งเสียงนะ อยู่บ้านนานำกันเคยเรียนรวมชั้นตอนอนุบาลนั่งก่อนั่งติดกันเคยหลอกกันบ้านน้ำกันย่ำแรงพอเริ่มใหญ่เป็นสาวเลยไว้ผมยาวเรียนลามกำแหงกลับมาบ้านคำแพงลืมกันเพื่อนเก่าบ่เว้าบ่จาลืมจอย ลืมจอย ลืมจอย ลืมกันจอย จากกันบ่ทันโดนโอคนน้องคนลืมกันง่ายๆมาดเพื่อนปานคุณนายลงเงินบ่ได้ยานเปื้อนขี้ดินเว้าแต่โทรศัพท์พยบพยับบ่จบบ่สิ้นแม่ลวกพักตำนินบ่กินบ่เป็นภาระภารา